สวัสดีครับ Passion Pit วันนี้ผมมากับ Vespa นะครับ วันนี้ผมจะพาไปพบกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมี Vespa เป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็เป็น Vespa กลุ่มที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ Vespa Jersey Club ครับ เฮ้ยแล้วตกลงเจอซี่นี่ยังไงวะ เพราะว่าเห็นเองทำคลิปออกมา เฮ้ย โคตรชอบเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะ ยังไงอ่ะ
มันอย่างนี้พี่ช่วงโควิดอ่ะโควิดเราแม่งแบบ ทำอะไรไม่ได้ไงออกกองไม่ได้
อืม
ใช่ไหมแล้วเราอาชีพเราคือการออกกองถ่าย
อ่า
แล้วทีเนี้ย ก็เลยแบบไปดูหนังอยู่เรื่องตอนนั้นดู Netflix Sunderland Till Die มั้ง
อ่าอ่าอ่า
มันอยู่ช็อตเดียวเป็นนักบอลแม่งเดินออกจากอุโมงค์ แล้วใช้เพลงคลาสสิกอ่ะ
อืม
ดานดาน
อ่า อ่า
Dance of the Night สักอย่างอ่ะ ไอ้เรื่องที่ทำคลิปแรกเนี่ยแม่งขึ้นมาในหัวเลย
อืม
โดยที่แบบภาพที่เราเห็นตอนนั้นน่ะ
อืม
ก็ไม่เกี่ยว
อ๋อ
อยู่ดีก็แบบภาพสโลว์คนทำอะไรอย่างเงี้ยโผล่ขึ้นมาเฉยเลย
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพอเห็น คลิปที่ออกไปของเจอร์ซี่อ่ะเห็นแล้วเฮ้ยมันเท่ว่ะแล้วแต่ละคนก็คือแบบว่าเฮ้ยมันมี character เป็นของตัวเองไงฉะนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่า เฮ้ย Vespa Jersey Club นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยอะไรเงี้ย
ตอนแรกอ่ะผมก็ไม่คือทำเพราะว่า อยากทำวะไม่งั้นอ่ะเราไม่ได้ออกกองแล้วแบบ
อืม
มันจะจ่อยอ่ะมันจะฝ่อ
อืมอืม
ก็นึกเรื่องเราโทรถามเฮ้ยเรื่องเป็นอย่างงี้เว้ยอย่างงี้งี้เอาไหมเอา คนที่อยู่ในคลิปอ่ะ
อ่า
มันก็แบบว่างเงินพอดีอยู่แล้วก็แบบมาถ่ายกันแล้วก็ไปขอติดต่อสถานที่เองทำอะไรเองเสื้อผ้าของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยคิดเรื่องเองแล้วตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบ
อ๋อ
เราก็อ้างว่าแบบ เราทำวิดีโอรณรงค์ กลับบ้านก่อน5 ทุ่ม
<laughs> โอเคอ๋อ
เราก็เอาเนี้ยไปอ้าง
นั่นหมายความ ว่าคือไอ้ช่วงสมัยตอนที่มีเคอร์ฟิวใช่ไหมแล้วก็แบบว่าอ๋อกลับบ้านเร็ว
ใช่ใช่ ใช่ก็เลยทำคลิปเนี้ยขึ้นมา
กลับบ้านให้ทัน เออ
แล้วก็ เอาวะเอาเสื้อมายัดแม่งเข้าไปเลย
อ๋อโอเคเท่เท่เท่
แล้วก็ เราเสร็จปุ๊บ ก็เกิดติด คนแม่งชอบบางคนไม่เคยคุยกันแม่งทักมาคุยแชร์แล้วคนก็มาเริ่ม
อ่า อ่าอ่า
follow จากคลิปนั้น
อ๋อโอเค
แล้วหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่า กลุ่มเรามันน่าจะแบบเด่นที่คลิปว่ะเพราะมันไม่ใช่การขี่ธรรมดามันมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออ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 ใช่ใช่ใช่ดีฮะมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องๆในกลุ่ม
ใช่
Jersey Club กันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับ Vespa Jersey Club กันนะฮะว่ามีใครกันบ้างนะฮะเริ่มจากคุณเต้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรนะฮะ
<laughs> เราไม่รู้จักกันเลยใช่ไหม
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
โอเคฮะโอเคนี่คือเต้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่มาของ Vespa Jersey Club
ที่มาของ Vespa Jersey Club ก็คือจริงๆมันเป็นเรื่องของแบบอยากที่จะเอาไลฟ์สไตล์บางอย่างมาผสมกัน
อือฮึ
ฟุตบอลกับมอเตอร์ไซค์เคยเอาเสื้อบอลกับรถแบบอื่นแล้วว่ามาใส่
มันไม่เข้ากัน
มาจับคู่ด้วยกันมันไม่เข้ากันใช่อยากให้ไลฟ์สไตล์ของการขี่สกูตเตอร์มันฉีกออกมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า
มันดูไม่เข้ากัน อ่าฮะ
คือบางคนก็จะแต่งตัวแบบ มีทางของตัวเองบางคนก็ชอบใส่เสื้อยืดบางคนก็จะชอบใส่แบบเป็น parka หรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคอาจจะเป็นเพราะเรื่องของอากาศบ้านเราด้วยป่ะที่แบบเรามาใส่เสื้อแบบนี้มันจะทำให้เราสบายหรือว่าอะไรเงี้ย
จริงๆก็มีผลก็มีส่วนครับคือจริงๆอ่ะมันเริ่มจากเห็นโฆษณาอยู่ชิ้นหนึ่งของ Adidas เมื่อตอนปีน่าจะ
ที่เดี๋ยวก่อนถ้าผมจำไม่ผิดที่มีเดวิดเบคแฮม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มีนักบอลที่เป็นนักบอลแบบว่าดังๆหลายๆที่มายืน
ใช่ใช่
act ถ่ายเป็นใส่เสื้อบอลแล้วก็แบบถ่ายอ๋อปีจำได้ผมจำได้
ใช่ ใช่ ตอนนั้นมันน่าจะเป็นแบบฟุตบอลยูโร
ยูโรป่ะเออ
ใช่ Road to Lisbon อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบ
เออ
แต่แบบไม่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นคือเพื่อนทุกคนอ่ะขี่เวสป้ากันหมดเลยขี่สกูตเตอร์กันหมดเลย
อืมอืม
เราก็เลยแบบ มันอยากขี่กับเพื่อนว่ะก็เลยแบบ ก็เลยสร้างไอ้ culture เนี้ยขึ้นมา
อืม ซึ่งที่มาที่ไปของกลุ่มเนี้ยหลายๆคนที่ผมเห็นเนี่ยอาจจะมีมาจากต่างอาชีพต่างสายงานต่างวาระต่างอะไรมาแต่แล้วทุกคนมารวมกันตรงนี้แล้วทุกคนมาชอบในความเป็นไลฟ์สไตล์แบบที่เป็นเจอร์ซี่แบบนี้ได้ไง
โหยทางนั้นต้องเจาะทีละคนแล้วพี่
ได้เลยงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มจากทางซ้ายมือ
เริ่มจาก เฮ้ยเริ่มจาก
ทางขวามือ
ตรงนี้ดิ
เริ่มจากตรงนั้นก่อน
เดี๋ยวนะครับ
เราหัวหน้าว่ามา
เหมือนคณะตลกแบบเอ้าไอ้สัตว์ ครับ ครับ
นี่น้องต้องฮะน้องต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับต้อง
จริงๆมันรวมตัวจากเพื่อนมากกว่าพี่
อ่าฮะ
คืออย่างแบบ ในกลุ่มเนี้ยมันเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนมารวมกันก่อนตอนแรกจริงๆก็คือผมกับเต้เป็นเพื่อนกันมาก่อน
อืม อืม ใช่อ่ะฮะ
ครับแล้วก็ ซื้อเวสป้ามามันก็มาขี่ด้วยกันสองคนแล้วก็คุยเฮ้ย
อืม
มันชอบ ฟุตบอลผมก็ชอบรถยนต์ชอบเวสป้าชอบอะไรเงี้ยก็เลยลองให้เราลองมา
อืม อืม
merge รวมว่าแบบ ทำกลุ่มเล็กๆกันไหม
อ๋อ
<coughs> ก็มาจากไอเดียเต้แหละที่แม่งซื้อรถแล้วก็
อ่าฮะ
ขี่สองคนไม่หนุก
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วตอนนี้ผมว่ามันไม่เล็กแล้วนะเท่าที่ผมเจอเนี่ยเมื่อกี้ผมมาผมบอกผมยอมรับเลยว่าผมเซอร์ไพรส์เลยว่าผมไม่รู้ว่าเจอร์ซี่เนี่ยมีคนเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยเพราะว่าคือจริงๆก็คืออาจจะเท้าความไปทุกคนนะน่าจะทราบว่าผมกับเต้เนี่ยเราเป็น
ก็เลยเริ่มรวมพี่
partner กันที่ 8080 Cafe อยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันเริ่มจากต้องกับเต้ถูกไหมพอมาเห็นวันนี้โอ้โหทุกคนแบบมีความสามัคคีทุกคนใส่เสื้อเป็นเจอร์ซี่ทุกคนว่าเฮ้ยผมว่ามันเท่และเนี่ยนี่คือสาเหตุที่ผมถึงอยากมาคุยกับทุกคนและอยากรู้จักกับทุกๆคนนะฮะไล่เรียงกันทีละคนแล้วนะให้ทุกคนแนะนำตัวว่า ทุกคนเป็นใครทำงานอะไรอะไรอย่างนี้ดีกว่าไหมฮะดีไหม
ได้ครับ
โอเคเริ่มจากทางขวามือผมเลยแล้วกันนะฮะว่ามาฮะ
ชื่อจิ๊บนะครับ ผมทำทีม art กองถ่ายนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแอมนะครับเป็นช่างภาพอยู่ครับ แล้วก็เปิดร้านกาแฟเล็กๆ อยู่ที่บ้านด้วยครับผม อยู่ลาดพร้าว 96 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบางยี่นะครับ เปิดร้านอยู่ขายชาชักอยู่ครับ อยู่ตรงพัฒนาการครับชื่อร้านลังชานะครับ
โอเค
สวัสดีครับผมบังลังครับผม ทำงานด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับผมครูชาติครับทำงานเป็นคุณครูนะครับ
สวัสดีครับ
ผมสอนวิชาพละศึกษาครับ เป็นครูมายาวนานมากแล้ว 24 ปีแล้ว รู้จักกับเต้โดยการปรึกษากันว่าจะซื้อเสื้อบอลแบบไหนยังไง ก็เลยได้มีโอกาสได้มาขี่เวสป้าด้วยกัน
อันเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผมชอบตรงที่ว่าเนี่ยมันมีความหลากหลายนอกจากการชอบเวสป้าแล้วเนี่ยยังมีความชอบในเสื้อบอลเพราะว่า
ครับผม
เสื้อบอลจริงๆแล้วคือผมอะโดยส่วนตัวแล้วผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าผมบอกว่าผมชอบแมนยูเนี่ยมีผลอะไรกับใครไหม
ไม่มีครับ
โอเคโอเค
ผมก็แมนยูทั้งใจครับผม
มาละ ผมแมนยูครับผมแมนยูโอเค
ชื่อเหมียวนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์อีเวนต์บริษัทเอเจนซี่ค่ะ
แต่ละคนมีความสามารถมีความเก่งเฉพาะตัวเลยจริงๆ
สวัสดีครับ ชื่อต้อมนะฮะ เป็นช่างภาพเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ครับ
อ๋อครับ
ถ่าย street ถ่ายหลายอย่าง เบื้องหลังกล้องถ่ายก็ถ่ายอะไรเงี้ยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ เป็น live sound engineer แล้วก็ Foley Recordist
อันนี้คือทำอะไรครับ
Foley Recordist เป็นทำเสียงในภาพยนตร์ครับ
ชื่อน้องครับ
พี่น้องครับ
ชื่อน้องครับ ก็ทำงานอยู่สถาบันการเงินแห่งหนึ่งครับ
โอ้โห พี่ละ character พี่โคตรขัดแย้งกับการทำงานเลย
เป็นเทพเสื้อบอลนะครับ
จริงเหรอ
ทำงานอยู่สถาบันแต่ขายเสื้อบอลด้วย
อ๋อเหรอฮะ
พอขายเสื้อบอลด้วยก็คือหลอกขายเสื้อบอลคุณเต้ก่อน
อ๋อก็เลยแบบ
ตอนแรกพอหลอกขายเสื้อบอลคุณเต้แล้วคุณเต้เขาบอกว่าเขาก็มาเลยมาหลอกให้ผมไปซื้อเวสป้ามา
ผมชื่อต้องครับก็เป็นเพื่อนกับเต้รู้จักกันก็มาเล่นขับรถตั้งแต่เรียนด้วยกันครับแล้วก็เรามาอยู่เวสป้าผมทำงาน เป็นผู้กำกับโฆษณาครับก็คือผมทำผู้กำกับแล้วก็ไปทำ รีสอร์ทอยู่ที่จังหวัดลพบุรีพี่ก็ทำเบเกอรี่ที่พักแล้วก็มีเสริมก็คือทำกัญชาพี่
โอเคโอเคตอนนี้รู้จักกัญชาเสรีแล้วใช่ไหม
ตอนแกก็เปิดร้านขายกัญชาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีด้วยเหมือนกันแต่ก็เป็นแบบ แนะนำให้คน ได้มาใช้มาสูบหรือว่าวิธีการมากกว่าพี่เบื้องต้น
สวัสดีครับชื่อบิ๊กนะครับพี่แล้วก็ตอนนี้เป็นครีเอทีฟนะครับโฆษณา อยู่เอเจนซี่นะครับ
สวัสดีครับผมต้อมดำรงนะครับทำอาชีพเป็น Technical Engineer ครับ
ผมชื่อยูครับทำ prop master ครับ
อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะพอเวลาคนมารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย แล้วผมมีความรู้สึกว่าแต่ละคนพอมีสายอาชีพกันมาแต่ละต่างสายอาชีพกันมา แล้วพอมารวมกลุ่มกันปุ๊บแล้วสามารถจะต่อยอดในอาชีพของตัวเองไปได้ อันนี้เป็นผมว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับกลุ่มนี้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ถ้าคนที่มารวมกลุ่มกันแล้วปุ๊บเราสามารถจะแบบเฮ้ยมาจอยกันแล้วทำให้เราแบบได้มีงานร่วมกันได้มาทำอะไรร่วมกันผมว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับ Vespa Jersey Club ครับผมขอให้กลุ่มนี้อยู่รวมกันไปแบบนานๆนะฮะเพราะว่าทุกคนน่ารักหมดเลยทั้งที่บางคนผมเคยเจอบางคนผมอาจจะไม่เคยเจอแต่ว่าผมสัมผัสได้ถึงความน่ารักของกลุ่มนี้นะครับ โอเคพี่เต้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปวิ่งเล่นกันเดี๋ยวผมวันนี้ผมขี่เวสป้ามาด้วยฉะนั้นเนี่ย ผมจะขอเป็นส่วนหนึ่งของ Vespa Jersey Club โดยที่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่เสื้อใช่ไหมมีเสื้อมาให้นะเรารู้เลย
เป็นเสื้อ ให้พิตตี้ประจำกลุ่มฮะเป็นคนมอบ
อันนี้คือ
สวยสุดในกลุ่มเลยฮะ
อันนี้คือเป็นผู้หญิงกลุ่มคนเดียวในกลุ่มถูกไหมฮะ
หนูว่าหนูสวยที่สุดแล้วแหละ
แล้วเราคิดยังไงถึงไม่ยอมมาอยู่โหแต่ละคนนี่แบบว่าธรรมดาแล้วที่ไหนเนี่ย
เขามีแต่ผู้ชายหนูคิดว่าอยู่ที่เนี่ยหนูสวยที่สุดแล้ว
แล้วก็ขี่เวสป้าด้วย
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงอะไรมาใส่เสื้อบอลมันเท่เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคฮะก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาขี่รถกับกลุ่ม Vespa Jersey Club โดยที่ว่ามันขาดไม่ได้ถ้าผมจะไม่ใส่ Vespa Jersey Club นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะใส่เสื้อตัวนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวไปขี่กัน
พี่เจี๊ยบอันนี้เป็น limited ตัวแรกนะฮะ
โอ้โห
มีแค่18ตัวนะครับ
โอ้โห ที่สำคัญนี่ฮะ
ใช่
อ๋อเหรอ
คือเสื้อเราเนี่ยขายหมดทุกล็อต
นี่มันคือ 80 ได้ฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้กลุ่ม Vespa Jersey Club ที่เรามาเจอกันวันนี้ผมมีความรู้สึกว่า มีความอบอุ่นและมีความเป็นกันเองกันกับทุกคนนะครับ สำหรับ EP ต่อไปของ Passion Pit นะครับเรามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปไหนกันต่อนะครับ